สิยกไหวบ่พี่น้อง นี่ครับ ดูครับมันได้ดึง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 ครับพี่น้อง ยกไหวบ่ เข็มขัดไมโครเรียกว่าเข็มขัดไมโครแล้วกันเหนื่อยแต่มีความสุข สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมใหม่ๆที่เข้ามาชมคลิปช่องอุ๊ชิตับนะครับวันนี้อุ๊ชิตับก็จะไป เอาเหล็กเอาขยะเงินขยะทองเหมือนเดิมครับเที่ยวที่5ครับพ่อแม่พี่น้องเมื่อวานเที่ยวที่4ลงทุนไปประมาณ 30,000 กว่าครับเต็มคันรถเลยบึ๊บบึ๊บเลยครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้เที่ยวที่5ครับคาดว่าน่าจะเหลืออยู่ประมาณสัก เกือบ5 ตันน่าจะได้เนาะประมาณเกือบ5 ตันวันนี้ก็ไปกับน้องสักดาคนสู้ชีวิตเหมือนเดิมครับพ่อแม่พี่น้องก็ ถ้าใครอยาก เห็นวิธีการ หาของเก่าหาเศษเหล็กหาขยะมีค่าหาขยะเงินขยะทองก็มาชมช่องอุ๊ชิตับนะครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวก็จะถ่ายให้ชมกันอยู่เรื่อยๆก็เลยอย่าลืมกดติดตามให้อุ๊ชิตับด้วยนะครับโอเคพี่น้องไปดูหน้างานแล้วกันว่าวันนี้เหลือเหล็กอะไรมั่ง แต่เหล็กนี่เยอะมากครับมันมีอยู่หลายกองเดี๋ยวมาชมหน้างานกันแล้วกัน โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็อยู่หน้างานแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับตอนนี้ก็เหล็กที่เราเก็บไปหลายๆเที่ยวก็ ในกองนี้ก็เหลือเศษเหล็กทั้งเหล็กหนาแล้วก็เหล็กบางแล้วก็มีเครื่องยนต์เป็นบางส่วนเดี๋ยวมาถ่ายให้ชมกันครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับผมนี่ก็ จากที่เราเก็บกองตรงนี้2 วันครับ <laughs> 2 วันก็นี่ครับก็เหลือ มีเหล็กหนาพวกท้าย10 โลนี่ครับท้าย10 โล นะครับพวกท้าย10 โลแล้วก็มีพวกถังก็เป็นเหล็กบางก็อีกราคาหนึ่งเหล็กหนาก็อีกราคาหนึ่งแล้วเราจะมาคัดแยกอีกทีนี่ โอ้พ่อแม่พี่น้องดูกระทะ10 โลนี่ครับอันนี้ก็ ทางบริษัทขายให้เหมือนกันแล้วก็มีพวกเครื่องยนต์ทางนี้ครับนี่ครับเครื่องยนต์ทางนี้โอ้ ก็ต้องขอบคุณบริษัท ในละแวกสุรินทร์เนาะที่ไว้วางใจให้ ทีมงานอุ๊ชิตับมาประมูล เศษเหล็ก นี่ครับ ก็ขอบคุณมากๆครับก็มีแม็กคีปุ้ง เบคโคแล้วก็เครื่องยนต์นี่ครับเครื่องยนต์นี่ครับเครื่องยนต์ก็ นี่ครับชุดนี้ทั้งหมดเลยนี่ครับอันนี้น่าจะเป็นหัวแยก นะครับหัวแยกหินนี่ครับเครื่องแยกหินเครื่องยนต์ โอ้อันนี้ก็น่าจะเป็นเรียกอะไรนะไอ้ตรงแมคโครนะครับ เวลาแมคโครมันหมุนนี่ครับ เข็มขัดแมคโครเรียกว่าเข็มขัดแมคโครแล้วกัน นี่ครับโอ้เข็มขัดไมโครใครอยากได้เข็มขัดไมโครไปใส่ กางเกงบ้างครับนี่ครับเข็มขัดไมโครใหญ่มากครับโอ้ยเจอของแปลกๆนี่ครับหลายเยอะครับนี่ครับ ก็วันนี้ก็จะทยอยเอา ส่วนการนี้ยกคงไม่ไหวก็ต้องใช้ไมโครยกใส่ท้ายรถให้ครับนี่ครับ เยอะมาก ส่วน บุ้งกีไมโครนี่ทางบริษัทว่าเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวถ้า โอกาสหน้าไม่ได้ใช้เดี๋ยวก็จะให้ทางทีมงานอุ๊ชิตับมาเอา นี่ครับโอ้โหดูครับ อันนี้น่าจะก็ประมาณเม็ดยี่ครับนี่ครับความกว้าง ใหญ่มากครับใหญ่บึ๊บเลยอันนี้ก็เม็ดหนึ่ง ดูครับ แต่ละตัวดู ขลังมากครับคือผ่านการใช้งานมา นานเลยทีเดียวครับ <laughs> ดูฟันครับโอ้ยอันนี้ครับเชื่อมแล้วเชื่อมอีกออกแล้วออกอีกครับพอกแล้วพอกอีกดูตัวนี้ครับโอ้ ตัวนี้ใช้ไอ้เขาเรียกว่า แกนเจาะหินเนี่ยครับมา ออกเชื่อมเป็นฟันไมโครนะครับโอ้พี่น้อง นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวก็อุ๊ชิตับก็ขออนุญาต ขึ้นเหล็ก ขึ้นเหล็กก่อนครับตัดเหล็กแล้วก็เอาไปขึ้นรถส่วนชุดนี้ก็เดี๋ยว นี่ครับชุดด้านหน้านี่ก็ เดี๋ยวทาง โรงงานเขาจะเอาไมโครมายกให้โอเคครับผมเดี๋ยวมาสรุปกันเนาะว่าได้เยอะขนาดไหนเต็มท้ายรถวันนี้ เหลืออีกก็ 4-5 เที่ยวอีกครับ ก็เอาให้หมดครับ โอเคครับเดี๋ยวไปทำงานกันครับผม
เรื่องเอ็นเนาะ
ถ่ายนี่กฤษณะกระดู นี่ครับ ต้องซอยครับซอยให้ มีขนาดเล็กนี่ครับ แล้วก็จะ ยกใส่ท้ายรถครับ ถ้าไม่ใช้แก๊สตักนี่ยกกันโอ้โหพ่อแม่พี่น้องหนักมาก นี่ครับตัวนี้น่าจะเป็นท้าย10 ล้อครับนี่ครับทั้งหมดเลยนี่ครับอันนี้ก็แผ่นใหญ่เหมือนกัน นี่ครับตอนนี้ก็น้องศักดากำลัง ทยอยตัดอยู่ครับพี่น้องนี่ครับ โอ้ โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็กำลังตัดนี่ครับใช้แก๊สตัดท้าย10 ล้อครับ เอาท้าย10 ล้อไปขายครับวันนี้ครับ <laughs> พ่อแม่พี่น้องครับโอ้โหนี่ครับ ก็ใช้เหล็กค่อนข้างหนาเลยทีเดียวครับวิธีการตัดก็ยากพอสมควรครับพ่อแม่พี่น้องก็ค่อยๆเล็มไปเรื่อยๆครับตอนนี้น้องศักดากำลังดำเนินการตัดอยู่ครับพ่อแม่พี่น้องโอ้โหนี่ครับเศษเหล็กแล้วก็นู่นนะครับ เครื่องชุดนั้นอีกชุดหนึ่งโอ้โหวันนี้ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่าครับ <laughs> ก็ช่วงนี้ก็จะเริ่มเป็นงานเก็บแล้วครับงานเก็บก็จะ คือต้องมามีรายละเอียด หลายๆอย่างไม่ว่าจะต้องมาตัดต้องอะไร ถ้าเป็นงานเล็กๆเราก็จะมีพวกเศษเหล็กเราก็ยกขึ้นมันก็จะเร็วแต่ตอนนี้เป็นงานเก็บก็ค่อนข้างที่จะช้าหน่อยเนาะวันนี้อาจจะดูว่าจะได้สัก2เที่ยวหรือเปล่าก็รอมาดูกันวันนี้ โอเคครับพ่อแม่พี่น้องครับตอนนี้ก็อุ๊ชิตับก็จะมาเอาเศษเหล็กอีกกองหนึ่งครับกองที่ผมเคยมาเอาก่อนหน้านี้ครับตอนนี้ครับนี่ครับโอ้โห นี่ครับเหลืออยู่ตรงนี้ก็ รวมๆน่าจะ3ตันได้ครับ3ตันกว่าๆครับมีแต่เหล็กหนาทั้งนั้นเลยเพราะว่าที่นู่นผมเมื่อกี้ก็เก็บงานไป ยังไม่เรียบร้อยครับก็เหลือพวกเครื่องยนต์แล้วก็เหล็กบางมันก็จะมาเอาวันหลังต่อครับวันนี้ก็จะมาเอาชุดนี้ใส่ท้ายรถไปก่อนครับให้มันเต็มคันรถแล้วก็จะเอาไปส่งโรงงานต่ออีกทีนึงนี่ครับวิถีชีวิตการหาอยู่หากินการทำมากินรับซื้อขยะเงินรับซื้อขยะทองนี่ครับก็ตอนนี้น้องศักดาก็กำลัง ดูหน้างานแล้วก็วางแผนอยู่นี่ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวจะมาสรุปอีกทีว่าวันนี้จะได้น้ำหนักรวมกี่ตันก็อย่าลืมกดติดตามไออุ๊ชิตับ channel เสาคอนกรีตสร้างบ้านระบบใหม่ SAT ด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง ใหญ่เถอะวะ สิยกไหวบ่พี่น้อง นี่ครับ ดูครับมันได้ดึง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 ครับพี่น้อง ยกไหวบ่ very good ครับวันนี้เที่ยวเดียวพอครับ ก็น้ำหนักตันกว่าๆครับพ่อแม่พี่น้องเศษเหล็กขยะเงินขยะทอง โอเคพี่น้อง เดี๋ยว วางตรงไหนดีนี่ เอา เอา ก็ ขอบคุณทาง บริษัท ที่ให้โอกาสผมมาประมูลงานที่นี่ครับขอบคุณมากๆครับก็ออเดอร์รัวๆครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวผมจะไปสรุปยอดอีกทีนะว่าได้กี่ตันวันนี้ครับโอเคครับผมเหนื่อยแต่มีความสุข โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เที่ยวแรกของวันนี้ครับออกเดินทางไปเข้าสู่ตาชั่งครับพ่อแม่พี่น้องไม่รู้ว่าจะได้สักกี่กิโลแต่ว่า1ตันขึ้นแน่นอนครับวันนี้ก็ช่วงเช้าเจองานเก็บครับช่วงก่อนเที่ยงก็มาเก็บเป็นงานเก็บหมดเลยก็ค่อนข้างช้าครับตอนนี้ก็เหลือเหล็กอยู่น่าจะประมาณ3เที่ยวใหญ่ๆครับ3เที่ยวใหญ่ๆแล้วก็มีเครื่องยนต์ด้วยอาจจะ ต้องมีถึง4เที่ยวครับพ่อแม่พี่น้อง 4-5 เที่ยวประมาณนี้แหละก็เดี๋ยวมาดูวันนี้เที่ยวที่5ว่าได้จำนวนกี่ตันนี้กำลังขึ้นตาชั่งอยู่ครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องกำลังขึ้นตาชั่งอยู่ครับตอนนี้ครับ
รอขึ้นก่อนนะ
เราขึ้นก่อนเลย นี่มันแยกกันอยู่แล้ว
แยกกันใช่ไหม
แยกกันแยกกัน คนละอันแยกกัน นี่ครับ เป็นตาชั่งดิจิตอลครับ โอเคครับเดี๋ยวจะมาดูยอดแล้วกันว่า ได้กี่กิโลวันนี้ โอเคครับพ่อแม่พี่น้องก็วันนี้ก็อุ๊ชิตับก็ขึ้นเหล็กเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นตาชั่งเรียบร้อยก็กำลังออกมาจากบริษัทจากโรงงานครับเดี๋ยวมาสรุปยอดให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันว่าวันนี้ยอดเท่าไหร่ได้น้ำหนักเท่าไหร่บวกลบคูณหารแล้วเหลือเท่าไหร่โอเคครับผมมา น้ำหนักรถอยู่ที่ 1,600 กิโลครับแล้วก็ บวก น้ำหนักเหล็กไปที่บรรทุกรวมน้ำหนักรถอยู่ที่ 2,920 กิโล บวกลบคูณหารออกมาแล้วได้น้ำหนักเหล็กสุทธิอยู่ที่ 1,320 กิโลโอ้โหก็ถือว่าได้เยอะครับไม่น้อยเลยครับพ่อแม่พี่น้องก็วันนี้ก็ ภารกิจวันนี้ก็เสร็จแต่เพียงเท่านี้เพราะว่าตอนบ่ายก็เดี๋ยวก็จะขออนุญาตพักผ่อนกันวันนี้เที่ยวเดียวพอเพราะว่าเหนื่อย <laughs> เหนื่อยอย่างนี้แหละครับพ่อแม่พี่น้องเป็นนายตัวเองเป็นนายตัวเองไม่มีใครมาบังคับเหนื่อยเราก็หยุด มีแรงเราก็มาลุยต่อ นี่ครับก็กับน้องศักดาคนสู้ชีวิตโอเคครับผม ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้แนวนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด subscribe กดตะพื้นเพื่อให้อุ๊ชิตับด้วยนะครับเดี๋ยวมีโอกาสจะมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันบ่อยๆกับวิธีการรับซื้อขยะเงินรับซื้อขยะทองกับทีมงานมังกร <laughs> กับทีมงาน สุดยอดนะครับก็วันนี้ก็ขออนุญาตลาทุกคนไปก่อนเหนื่อยเดี๋ยวจะไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านยายเอี่ยมรู้จักไหมร้านยายเอี่ยมอย่างนี้เลยร้านยายเอี่ยม สุดยอด <laughs> ไม่ได้กินมากี่ปีแล้ว
20 ปี
20 ปีแล้ว <laughs> เดี๋ยววันนี้จะไปถลุงร้านยายเอี่ยมไว้ เสร็จเดี๋ยวเจอกันรายเดียวโอเคขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ